ฉันมาถ่าย Dreamcolor One น่ะ
นี่ไง มีสองขวดเลย
วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะพิเศษ
พี่เชด พี่เชดใส่ไข่ยี่สิบไม่ใช่สิบห้าบาทนะคะ
ไม่ใช่ มันมาจากคำว่าพิเศษกับอภิเชษรวมกัน
เกี่ยวอะไรกับคุณอภิเชษ
ก็เป็น appreciate
อภิเชษ
บ้าจริงจะมาถ่ายแบบกันน่ะ แล้วก็จะฝากบอกสาวๆว่าตอนนี้ Dreamcolor One เขามีเป็นเลนส์แบบอันเล็กมาแล้ว ถ้าสมมติว่าใครไม่เคยใส่เลนส์หรือว่าเคยใส่เลนส์แล้วมีปัญหาว่าเฮ้ยเจ็บตาเคืองตาก็ลองมาใส่เลนส์เล็กกันดู
ใช่ เครื่องอะไร
แต่ว่าอย่าบอกเลยว่าชื่อรุ่นอะไรเพราะจำไม่ได้สักรุ่นนะคะ
ใช่ แต่จริงๆแล้วอ่ะที่จิ๋วชอบก็คือว่ายี่ห้อเนี้ยเขามีเลนส์เล็กให้เลือกหลายลายนะคะ แล้วอีกอย่างมันใส่สบายมาก ตาเล็กๆอย่างจิ๋วเนี่ยใส่ได้
สบายนะ ใช่ ดูก่อนดูคอนเซปต์การแต่งตัวก่อน วันนี้จิ๋วจิ๋วมาเป็นสไตล์โบฮีเมียน
โบฮีเมียน ยิปปี้
ส่วนของแย้ของแย้มาเป็นแขกดอยคอ
ยิปซี แขกดอย
คอยแดกของชาวบ้าน
แขกดอยชาวบ้านนะจ๊ะ
ใช่เป็นเป็นแขกดอยนะคะ แล้วก็ดอยหมึงด้วย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้ามาดูตาใกล้ๆกันหน่อยนะคะ นี่
สวยไหม
ติ๊งติ๊งดูของจิ๋วด้วย แต่ท่อนล่างอย่าอย่าได้สนใจนะคะอ่ะดูท่อนล่างนิดนึงนะคะของนี้
ใช่ค่ะ ดูของพี่แย้
คือแต่งตัวเข้ากันมาก แล้วนี่คือเสื้อที่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถอดออกไปนะคะและนี่คือสะดือ
ถอดถอดแค่ครึ่ง
และนี่คือเห็บหมา มีเห็บหมาแล้วกางเกงก็ขาดหมดแล้ว
แล้วจริงๆคิตตี้ไม่รู้เป็นอะไรกับแขกดอยนะจ๊ะ
ใช่แต่ที่ที่เด็ดสุดคือมีคิตตี้ คิดตวย
คิดตัวหัวขี้
คิดตวยหัวขี้นะคะ คิตตี้นี้นี่ทักทายกันได้
ใช่
โอเค
โอ้
ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกันไว้ด้วยกับดำคัลเลอร์วีน เอ้ย Dreamcolor One เอ้ยดำคัลเลอร์วีน
ใช่จ้ะ
นี่มีนี่ด้วย
มาใส่มันจิ๋วกับพี่แย้กันเถอะ เออ
โอเคปะ